ภิกษุทั้งหลาย ชาติ เป็นอย่างไรเล่า การเกิด การกำเนิด การก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ